ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่เคารพรัก ทุกๆท่านทุกๆสำนักนะครับ วันนี้ผม ขออนุญาตใช้เวที นะครับที่รัฐสภาในการแถลงข่าว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผม ไม่สบายใจและนอนคิด มาหลายเดือนแล้วนะครับ นั่นคือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ท่านนายกนะครับ ให้เกียรติผม ได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มา2 ปีเต็มๆนะครับ2 ปีกว่านะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยนะครับเนื่องจากผม ตั้งมั่นมาโดยตลอดว่าหากวันหนึ่งมีโอกาส ได้มารับใช้พี่น้องประชาชน ผมยึดมั่นว่าผมจะทำงานเพื่อชาติ นะครับศาสนาและพระมหากษัตริย์และพี่น้องประชาชน โดยยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลัก แต่ตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งมานะครับบรรยากาศ นะครับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับมันไม่เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับ แล้วผมก็อยากจะกลับไปอยู่จุดเดิมของผม นะครับนั่นคือการเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็ง เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่ มารองรับหรือทำอะไรเพื่อ คนบางกลุ่ม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้ครับผมปรึกษาครอบครัวมาหลายวันแล้วนะครับ จนได้ข้อยุติว่าผมจะลาออกจากการ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งเวลาผมจริงๆแล้วผมลงนามตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ แล้วตั้งใจยื่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เนื่องจากว่า ฝ่ายเลขาของผมเข้าใจผิดว่าจะให้ยื่นวันนี้ นะครับก็เลยให้ยื่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว นะครับ ผมขออนุญาต